สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บ GADZBOX ดอท คอม เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบใน gadget นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีของพิเศษนะครับ เราจะทำการ unbox ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม นั่นก็คือเจ้าตัวสมาร์ทโฟนที่เป็น Talk of the Town ในตอนนี้นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อคืนนี้เองนะครับ กับเจ้าตัว Samsung Galaxy Note 5 นะครับผม จะเป็นยังไงนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ครับผมก็มาดูเจ้าตัวกล่องนะฮะ เจ้าตัว Samsung Galaxy Note 5 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว สามสิบสอง กิกนะครับผม เป็นตัวสีทองนะฮะ เป็นสีเดียวกับ เอส หก และ เอส หก Edge นะครับผม ก็เป็นกล่องหน้าตาเหมือนกับทำเจ้าตัว เอส หก และ เอส หก Edge เหมือนกันนะครับ เป็นสีเหมือนกันเลยนะฮะ กล่องง่ายๆจาก Samsung นะครับ ก็จะเขียนสีไว้ตรงนี้ครับว่า Gold Platinum นะฮะ ด้านหลังนะครับก็เป็นรายละเอียดของเครื่องนะครับผม ครับก็จะมีบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ก็รองรับ สี่ จี LTE ถึง Cat เก้า เลยนะครับผม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่มากนะครับ CPU ก็เป็น หกสิบสี่ บิต Octa-Core นะครับ ก็เป็น Exynos เหมือนเดิมนะฮะ RAM ที่ให้มานี่เด็ดมาก สี่ กิกนะครับผม คือให้เยอะกว่ารุ่นอื่นๆของ Samsung นะครับผม สเปคจอนะครับก็เป็น ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เป็น Quad HD ก็คือเป็น สอง เค นะฮะ ก็ไม่ค่อยแตกต่างกับ Note สี่ ที่รุ่นที่ผ่านมานะครับ กล้องนะครับก็เป็น สิบหก ล้านพิกเซล OIS นะครับ F อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกับเจ้าตัว Samsung Galaxy เอส หก และ เอส หก Edge นะครับ กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะฮะ รองรับระบบ Wireless Charging นะครับ แต่จะแตกต่างกับเจ้าตัว เอส หก และ เอส หก Edge ตรงที่ว่า Wireless Charging จะเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ที่แรงขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ Samsung เรียกว่า Fast Wireless Charging นะครับ ต้องใช้กับเจ้าตัว Charging Pad อันใหม่นะฮะ ตัวนี้ก็มาพร้อมระบบ Knox นะฮะ แล้วก็ Storage สามสิบสอง กิกนะครับ เพิ่มเมมไม่ได้นะครับ ขอ confirm นะครับว่าเพิ่มเมมไม่ได้ Battery นะครับ อยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ตามข้อมูลในทั่วไปในเว็บนะฮะ เอาละครับ แล้วก็มาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ว่าในข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างนะฮะ ก็นะครับ เปิดฝานะฮะ ขึ้นมา นี่ก็จะพบกับเจ้าตัว Note ห้า สีทองนะครับ ในกล่องนะฮะ มานะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ที่เขียนอยู่นะฮะ เนี่ยครับ เป็นจอ Super AMOLED นะฮะ Quad HD นะครับ CPU หกสิบสี่ บิต RAM สี่ กิกนะครับ กล้อง สิบหก ล้านนะฮะ แล้วก็มาพร้อม S-Pen นะครับผมนะวางไว้ในของต่อนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ ก็มี Quick อ่า Quick Start Guide นะครับอ่ามีที่จิ้มซิมมาให้ด้วยนะฮะ ต่อมาเปิดขึ้นมาอีกนะครับ ด้านล่างมีอะไรอีกบ้าง ก็เป็นพวกอ่าอุปกรณ์เสริมนะฮะ เช่น นี่ Fast Charge หรือ Adaptive Charge ของ Samsung นะฮะ ก็หน้าตาเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับ สาย Micro ยู เอส บี เป็นเวอร์ชันเดิมเวอร์ชันสองนะฮะ Micro ยู เอส บี ธรรมดานะครับ หูฟังนะครับ ก็รอบนี้มาดีขึ้นนะครับ ใส่กล่องมาซะหรูเลยนะครับ หน้าตาหูฟังก็จะเหมือนเดิมนะครับ ทรงคล้ายๆ EarPods นะฮะ แล้วก็มานี่อันหนึ่งที่แตกต่างจากเจ้าตัว เอส หก ก็คือ อ่าอุปกรณ์เปลี่ยนหัวปากกานะฮะ ถ้าคนที่ใช้โน้ตจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะว่าเปลี่ยนไส้ปากกาได้ได้สองแบบเป็นแบบนุ่มและแบบแข็งนะฮะ อ่ะ ในกล่องก็หมดแล้วนะฮะ ทั้งหมดในกล่องที่มีก็จะเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ว่ามีสมาร์ทโฟนนะฮะ อะแดปเตอร์หัวเปลี่ยนปากกาไส้ที่เปลี่ยนปากกานะครับ หูฟังนะฮะ ที่จิ้มซิมการ์ดนะฮะ แล้วก็ Quick Start Guide นะครับ แล้วก็กล่องมือถือนะฮะ เรามาดูที่ Quick Start Guide ดีกว่าว่ามีคำแนะนำอะไรที่เพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะ โอเค ก็เปิดดูนะครับ ก็จะมีสองภาษานะฮะ มีภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะฮะ แล้วก็ Warranty Card นะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดภาษาไทยให้อ่านนะฮะ เริ่มคือคู่มือการเริ่มต้นใช้งานแบบด่วนนะครับ ก็จะมีบอกอะไรบ้างนั้นนะมาดูกัน นี่ครับ แบบด่วนจริงๆด้วยนะครับ ครับก็จะบอกว่าปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ แล้วก็มีการเข้าถึงยังไงบ้างนะครับ วิธีเรียกเขาต้องบอกว่า S-Pen เนี่ยจะแตกต่างจากเดิมนะฮะ เมื่อก่อนคือเอานิ้วเขี่ยอันนี้ก็กดตัวหนึ่งทีให้มันเด้งออกมาแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ชาร์จแบตยังไงนั้นก็ common นะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้จริงๆ จะไม่เข้าใจก็แนะนำให้มาดูเจ้าตัวคู่มือนี้ดูก่อนนะฮะ ว่าปุ่ม power อะไรอยู่ไหนบ้างนะครับผม ด้านหลังก็วิธีการแกะซิมการ์ดนะฮะ นะครับผม อ่ะ หมดแล้ว งั้นเรามาดูเจ้าตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ เอาละครับ ก็เจ้าตัวเครื่องเนี่ยก็จะโดนห่อไว้อยู่ในพลาสติกนะฮะ เราด้านหลังนะครับผม อ่า สวยงาม เราเอาออกจากซองก่อนละกันนะ อ่า เด็กออกมาได้เลยนะฮะ ว้าสวยงามนะครับ นี่ดูสีสะท้อน เป็นสีอย่างที่บอกครับ เป็นสีทองนะฮะ เป็น Gold Platinum นะฮะ ก็จะให้ลม reflect นี่เหมือนกับทาง เอส หก เลยนะฮะ ด้านหลังก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับ เหมือนกับทาง เอส หก และ เอส หก Edge นะฮะ นี่แต่ดีไซน์จะต่างกันนิดนึงนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นจอ แฟลตเลยนะฮะ ไม่มีโค้งนะฮะ จะเป็นโค้งที่ด้านหลังแทนนะครับ นี่ body ด้านหลังโค้งสวยงามมาก ก็จะให้อารมณ์แบบเหมือน เอส หก Edge ด้านนี้นะฮะ แต่ว่ามันคือด้านหลังนะครับ ก็คือทำให้ จับถนัดมือมากขึ้นเวลาใช้งานมือเดียวนะฮะ ซึ่ง Samsung ได้มองเรื่อง ergonomic มาแล้วนะครับว่าเจ้าตัว Note ห้า เนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานมือเดียวมากกว่าเมื่อก่อนเทียบกับเทียบกับ Note สี่ นะฮะ ergonomic มันจะดีกว่า เพราะว่าหลังมันจะมนจะเข้ากับอุ้งมือได้ง่ายกว่านะครับผม แล้วก็ grip ดีขึ้นทำให้ความรู้สึกว่าเครื่องมันบางลงนะฮะ อ่าโอเค เรามา walk through เจ้าตัวเครื่องคร่าวๆกันดีกว่านะฮะ อย่างที่เห็นนะครับผม นี่คือกล้องหน้านะครับ ห้าล้านพิกเซลนะฮะ นี่ นี่ ห้าล้านพิกเซล อันนี้เป็นพวกเซนเซอร์นะครับ พวก proximity sensor light sensor นะฮะ อันนี้คือ speaker สำหรับคุยโทรศัพท์นะครับ ด้านล่างก็เป็นปุ่ม home นะฮะ ปุ่ม home แบบนี้ก็ได้รับการอัปเกรดมาเป็นแบบ เอส หก ก็คือเป็น finger scan แบบเอานิ้วแตะนะฮะ ไม่ใช่รูดแบบเมื่อก่อนนะฮะ ก็เป็น capacitive button อยู่ซ้ายขวาเหมือนเดิมนะฮะ โอเค เราด้านข้างเครื่องดีกว่านะครับผม อ่า ด้านข้างนะฮะที่เห็นนะฮะ นี่ จะเป็นปุ่ม power นะฮะ เห็นชัดไหมเอ่ย อ่า นี่คือปุ่มปุ่ม power นะครับผม อยู่ด้านนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเลยในฝั่งนี้นะครับ เป็นปุ่ม power นะครับ อ่า อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น volume rocker นะฮะ นี่ กดเพิ่มลดเสียงนะฮะ นี่ก็คือเป็นปุ่มเหมือนพวก เอส หก เลยนะฮะ ส่วนด้านบนนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นเป็นนี้เป็นที่ใส่ซิมการ์ดนะฮะ เป็นนาโนซิมนะครับ อันนี้เป็นไมโครโฟนที่สองนะฮะ เพื่อทำ noise cancelling แล้วก็เพื่อเอาไว้อัดเสียงที่ชัดขึ้นนะครับ เวลาทำ voice recording นะฮะ ก็เห็นว่ากล้องด้านหลังนูน แต่นูนน้อยลงนะครับ ด้านหลังครับก็เป็นกล้อง สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะ อย่างที่เรารู้กันนะฮะ มาพร้อมอ่าเซนเซอร์นะครับอ่า heart rate sensor แล้วก็ flash นะฮะ ทาง Samsung ก็ยังคงใช้แฟลชเดิมตัวเดียวครับ ยังไม่มี dual tone นะฮะ ครับด้านหลังก็เป็นแบบแบบคล้ายๆ เอส หก ครับเป็นกระจกนะฮะ สวยงามนะครับ สิ่งที่หลายคนถามว่า เอ๊ะ อะไรขาดหายไปก็คือรีโมทไม่มีแล้วนะครับ ไอ อาร์ sensor หายไปแล้ว ทำไมนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูด้านล่างดีกว่านะครับนะด้านล่างก็จะเป็นดีไซน์แบบ เอส หก และ เอส หก Edge นะครับ ก็คือจะมี speaker อยู่ข้างล่างนะครับผม แล้วก็นี่เป็นไมโครโฟนนะฮะ main ไมโครโฟน พอร์ตชาร์จไมโคร ยู เอส บี นะครับ ที่เสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลนะฮะ แล้วก็ปากกา S-Pen ซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ก็จะทำให้นี่ดูแบบว่าเรียบไปกับตัวเครื่องนะฮะ อย่างที่ที่ดูใน Quick Start Guide นะครับ เวลาใช้งานก็ต้องกดขึ้นมา เนี่ยเราจะดึงขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ S-Pen นะครับใส่เข้าไปใหม่ ใส่ปุ๊บ กดอีกทีนึงเพื่อเก็บนะเวลาจะใช้ก็เอานิ้วกดนี่เด้งขึ้นมาแล้วก็ดึงออกได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีเล็บก็จะดึงได้ง่ายขึ้นนะฮะ ส่วนปากกาเนี่ยครับ ก็จะหน้าตาคล้ายๆเดิมนะฮะ ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับ มีปุ่มนี่ แล้วก็ข้างบนนี้คลิกได้เล่น คือสำหรับคนที่เป็นพวกชอบกดเล่นก็เหมาะดีนะครับ เอาไว้เวลาคิดอะไรไม่ออกก็กดปากกาเล่นนะครับ ก็ clicky ดีนะฮะนะครับ ก็เป็นปากกาสีทองตามตัวเครื่องนะครับผม เทคโนโลยีปากการอบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นักนะฮะ ให้ดูนะครับ นี่รูปากกาเป็นแบบนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะฮะ นี่แล้วก็กดหนึ่งทีโจ๊ะจบแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาบูตเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ครับผมก็ขึ้นมาด้วยคำว่า Samsung Galaxy Note ห้า Power by Android นะครับ ก็เป็นการบังคับจาก Google เล็กน้อยให้บอกว่าเครื่องนี้ใช้ โอ เอส อะไรนะฮะ นี่ครับจะมีไฟสีฟ้าขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นไฟ Notification Light นะครับ หรือเรียกว่าไฟแจ้งสถานะนะฮะ นะครับผมก็มาดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ขึ้นมาหน้าต้อนรับนะฮะ ภาษาไทยนะครับ โอเค ก็มีให้เลือกหลายภาษานะครับ ในเมื่อเราเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็เครื่องไทยด้วย ก็ต้องเป็นภาษาไทยนะฮะ นะครับ นี่ next ไปเลยนะครับ ก็ถัดไปก่อนนะฮะ อันนี้แบบว่าเร็วๆนะครับ set up แบบเร็วๆให้ดู ข้ามไปเลยก็เพิ่มความ security นะครับ ก็เพิ่มลายนิ้วมือ ก็ไม่เอาข้ามอ๋อโทษที ภายหลังภายหลัง โทษที โหมดใช้งานแบบก็โหมดธรรมดาก็ next ไปเลยนะครับ การตั้งค่าสมบูรณ์แบบ MyKnock ก็ข้ามไปสำเร็จทุกอย่างนะฮะ นี่ครับผมก็หน้าตาไอคอนก็ดอกแนว เอส หก นะครับผม มีให้เรียกว่าเจ้าการมีการ transfer data จากเครื่องเก่ามาไหมนะฮะ skip ไปก่อนนะฮะ ดูซิกดค้าง อ่ามีระบบธีมมาแล้วนะครับผมใน Note ห้า ครับ ก็คงต้องมีมานะครับธีมเนี่ย เพราะว่ามีมาหมดเลยตั้งแต่รุ่นใหม่ๆในปี สองพันสิบห้า นี้นะครับ นะครับ เรามาดูที่ setting เครื่องก่อนว่า โอ เอส ที่ให้มาเป็น โอ เอส อะไรนะฮะ ครับผมก็จะบอกชื่ออุปกรณ์แล้วก็ชื่อรุ่นนะฮะ ตัวนี้เป็นรหัสนะครับ เอส เอ็ม เอ็น เก้าสองศูนย์ ซี นะฮะ ของเครื่องไทยนะครับ จำไว้นะครับ ถ้าซื้อเครื่องไทยต้องเป็นรุ่นรหัสนี้นะครับ ถ้ารหัสอื่นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเค ข้อมูลซอฟต์แวร์นะ เป็น Android เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม เป็น Lollipop ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ นะครับ นี่ก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายครับ ก็เป็น build kernel ก็มีหมายเลขรุ่นนะฮะ แอล เอ็ม วาย สี่ เจ็ด เอ็กซ์ นะฮะ โอเค เรามาดูซิว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ย เปิดมาใหม่ๆเลยเนี่ย เหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ครับผม สามสิบสอง กิกนะครับ ใช้ได้จริง ยี่สิบสี่จุดห้าแปด กิกนะฮะ หน่วยความจำระบบก็คือพื้นที่ที่โดน System กินไปแล้วเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่งห้า กิกนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าก็กินไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ใช้ได้จริง ยี่สิบสี่ กิกเองนะฮะ ก็นะครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะฮะ ชอบถ่ายวิดีโอ หรือชอบดูพวกอ่า วิดีโอย้อนหลัง หรือชอบดูหนังนะฮะ ต้องบอกเลยว่า สามสิบสอง กิกอาจจะไม่เพียงพอนะครับผม อ่ะ จุดเด่นนะครับของเจ้าตัวนี้นี่ก็มีหลายอย่างที่เปิดตัวไปนะครับ เรามาทำให้ดูกันอย่างแรกนะครับที่ผมชอบนะฮะ นี่ ก็คือระบบ Quick Note นะฮะ ที่ดึงปากกาออกมา ปึ๊บ ก็ มันเสร็จสามารถเขียนหน้าจอได้เลยเวลาจอดับนะฮะ เห็นเขาบอก ต้องตั้งค่าก่อนแน่ๆเลย ก็ปากกาใช้ได้เลยนะฮะ นี่ มีตัวนี้ Air Command แบบใหม่นะฮะ เจ๋งไหมครับ Action Memo ทุกอย่างมีเหมือนเดิมหมดนะฮะ แต่เราคุณเพิ่มแอปได้ด้วย คุณต้องการให้แอปอะไรอยู่ใน shortcut เพิ่มบ้างนะฮะ บางคนบอกอยากได้แกลเลอรี่ ใส่แกลเลอรี่เข้าไป ครับ นี่ใส่ได้หลายหลายอย่างนะฮะ ใส่โค้งเข้าไปด้วย จบเรียบร้อยนะฮะ คราวนี้คุณก็มีทางลัดอยู่นี่แล้ว เห็นไหมฮะ เจ๋งไหมครับ สะดวกดีนะฮะ คุณสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ ครับผมหน้านี้ก็สั่งการโดยไม่สัมผัสนะฮะ เขาจะมีบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะ เนี่ยครับ นี่สั่งโดยไม่สัมผัส ก็ ต้องบอกว่าต้องให้เวลาผมเล่นนิดนึงนะฮะ เพราะว่านี่ยังใหม่อยู่เลยนะฮะ ไอคอนแบบลอย เนี่ยแบบไม่สัมผัส นี่ครับ แปลกๆดีงงๆอยู่ เนี่ย อ๋อ นี่ครับ ไม่ต้องสัมผัสคือกดเลย นะฮะ นี่แค่เมโม มีเสียงเขียนปากกาด้วยนะ เออ แปลกดี นะเห็นไหมครับ ดู setting หน่อยซิว่ามีอะไรเพิ่มบ้างนะครับเจ้าตัวนี้ เอาละ นอกจากโหมดตีแล้วดูโหมด S-pen ดีกว่านะครับ นี่ คำสั่งโดยไม่สัมผัส ใส่ข้อมูลด้วยปากกาโดยตรงนะครับ นี่ นี่ครับ โทษทีฟีเจอร์นี้ต้องเปิดเองทีหลังนะฮะ ชื่อว่า สมุดบันทึกเมื่อปิดจอ อ่ะ เปิดมาเลย ฟีเจอร์นี้นะฮะ เอาละเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อคุณปิดจอและเก็บปากกาด้วยนะฮะ คือฟีเจอร์เนี้ยมันจะเหมาะกับคนที่ชอบจดโน้ตแล้วแบบจดไม่ทันบางทีเปิดมือถือขึ้นมาแล้วแบบ กว่าจะกดเข้าเข้ามากว่าจะหา S note เจออะไรเงี้ย อันนี้ก็ทำให้เร็วขึ้นคือคุณดึงปากกาออกมาปุ๊บ หน้าจอดำอยู่เห็นไหมฮะ คุณเขียนได้เลย ไม่ต้องเรียกโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นคุณคุณเขียนอย่างเดียว แล้วก็บันทึกไปเลย สะดวกไหมครับ เนี่ยฟีเจอร์นี้ แต่ว่าฟีเจอร์นี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณกดปิดจอเองแล้วแบบว่าไม่ดึงปากกาเนี่ยมันไม่รู้จักนะ ต้องบอกไว้ก่อน คุณต้อง มีการเรียกปากกาขึ้นมาด้วยนะฮะ เนี่ยมันถึงจะรู้จักนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการใช้งานจอ Super AMOLED ได้ถูกต้องมากนะครับ เพราะว่าสีดำจะไม่กินแบตนะฮะ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับผม ยู ไอ ก็เป็น ยู ไอ สไตล์ Samsung ก็คือ TouchWiz นะฮะ มาเหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างก็จะมีเจ้าตัว brief มาให้นะฮะ มีธีมมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ธีม ก็ลงได้เหมือนเดิมนะฮะ ธีมที่คุณชอบใน เอส หก ก็คาดว่าจะลงในตัวนี้ได้โดยไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ สมบันทึกแบบปิดหน้าจอมีอะไรบ้างที่เขาเขียนไว้ก็มาดูได้ทีหลังนะฮะ นี่ครับ ที่เขียนไว้นะฮะ ก็โอเคนะครับ แก้ไขตรงนี้ก็ดูสิครับว่ามีอะไรเพิ่มอีกบ้าง ก็ฟีเจอร์นะครับ ก็ทั่วไปนะฮะ ที่ เอส หก มีนะครับผม อ่า บลูทูธ เออ ไฟฉงไฟฉายมาหมด โหมดส่วนตัวก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับ แต่ที่แตกต่างคือว่าตัวนี้เนี่ย ยังไม่มี เอ่อ VoLTE เข้ามานะครับ หรือว่า Voice over แอล ที อี เข้ามาในตัว เพราะงั้นต้องรอซอฟต์แวร์อัปเดตก่อนนะฮะ ว่าจะรองรับนะครับ เหมือน เอส หก นะฮะ เกิดมาไม่มีครับ ต้องมาอัปเดตซอฟต์แวร์อีกทีนึง เพราะว่าเครือข่ายแต่ละประเทศก็การรองรับไม่เหมือนกันนะฮะ ครับผมก็สิ่งที่หลายคนสนใจก็คือกล้องนะฮะ นี่ กล้องถ่ายรูปนะครับ ก็สามารถเข้ามาแบบ เอส หก ได้นะครับ ก็คือกด power สองที ไอ้กด home สองที โทษที นะ กล้องขึ้นมาแล้วนะครับ ก็การถ่ายรูปนะฮะ นี่เอามีตัวอย่าง ก็มีโหมดโปรมาเหมือนกันครับคราวนี้ นี่โหมดโปร แต่ขอบอกนะครับว่าโหมดโปรรอบนี้นี่เด็ดกว่าเดิมนะฮะ Samsung ได้เพิ่มฟีเจอร์ที่ทุกคนรอคอยมานานแล้ว ก็คือ การถ่ายภาพด้วย RAW นะฮะ เห็นไหม บันทึกด้วย RAW นี่ เจ๋งมาก คราวนี้คุณสามารถถ่าย RAW ได้โดยที่ไม่ต้องลงแอปเพิ่มแล้วนะฮะ อ่า เอ เอฟ Focus ก็มา มาทุกอย่างมาหมดนะฮะ ถ่าย RAW ได้นะครับ มาถ่ายเสร็จปุ๊บ สะดวกไหมครับ นี่ถ่ายรอนะฮะ แล้วก็คุณสามารถตั้งหลายๆอย่างมาในโหมด Pro นะฮะ Shutter Speed นี่ตั้งได้เต็มที่เลย ไอ เอส โอ ก็ตั้งได้ ถึง แปดร้อย นะฮะ ตั้งแต่ ห้าสิบ นะฮะ นี่ต่ำสุดที่ ห้าสิบ จนถึง แปดร้อย ไอ เอส โอ นะฮะ ถือว่าได้ต่ำมากนะครับ แล้วก็ Shutter Speed นะครับ ได้ช้าสุดอยู่ที่ สิบ วินะฮะ และเร็วสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งทับสองหมื่นสี่ นะ ถือว่าเร็วมากนะครับ ก็เหมาะการถ่าย outdoor พวกที่เป็นภาพกีฬาภาพรถวิ่งนะฮะ จะเจ๋งมากนะครับผม เรามาตั้ง auto นะฮะ แล้วก็นี่ การตั้งโฟกัสนะฮะ ว่าคุณต้องการตั้งเป็นแบบ macro ไหมยังไงไหมนะฮะ หรือว่าคุณต้องการตั้งเป็น Infinity ไว้ถ่ายวิวนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานที่ที่ต้องการนะฮะ White Balance นี่ก็ตั้งได้หลายแบบนะครับ ตั้งแบบค่า K ด้วยก็ได้ ต้องการแสงแบบไหนนะเห็นไหมฮะ เนี่ย warm soft tone ยังไง นะครับผม เนี่ยจะเป็นตั้งแสงยังไง ตั้งได้ดีขึ้นนะฮะ จากเมื่อก่อนที่ตั้งได้น้อยกว่านี้นะครับ ถือว่าทำได้เยอะมากนะครับ โหมดเดิมๆที่ในกล้องให้มานะครับ ก็มีอย่างที่เห็นนี่นะฮะ มีโหมด Auto Pro Selective Focus Panorama นะครับผมก็วิดีโอไอตัวนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นทำเป็นสี่ช่องนะฮะ Live Broadcast เคลื่อนไหวช้าเคลื่อนไหวเร็วนะครับ อันนี้ก็ Virtual Shot ภาษาอังกฤษตัวเก่านะฮะ แล้วก็ดาวน์โหลดเพิ่มได้ ตัวนี้เป็นตัวที่ฟีเจอร์เพิ่มมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Live Broadcast เนี่ย ก็ทาง Samsung ได้จับมือกับทาง Google YouTube นะฮะ ก็คือคุณสามารถถ่ายคลิปสดได้เลย อัพขึ้น YouTube โดยตรงนะฮะ โดยที่คุณไม่ต้อง ไปศึกษาอะไรยุ่งยากหรือต้องหาแอปเพิ่มนะฮะ ก็สะดวกดีสำหรับคนที่ต้องการแชร์อะไรด่วนๆให้เพื่อนหรือว่าแบบไปอยู่ในคอนเสิร์ต อยู่ในสถานการณ์อะไรที่ต้องการความที่เรียลไทม์นะฮะ โอเคเราก็เอาโหมดที่โหมด auto ก่อนละกันนะฮะ เป็นไงครับกล้องหลังถ่ายดีขึ้นมากมากนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาลองทดลองกล้องหน้าดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ที่ลองถ่ายภาพนะฮะก็เห็นครับว่าคือมีกองถ่ายเซลฟี่ด้วยนะครับ ถือว่าภาพออกมาดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่า แก้ปัญหาเรื่องภาพ distort เพราะว่าเลนส์มันวายนะฮะ แล้วก็ค่า F ก็ถือว่าดีขึ้นมาก รายละเอียดก็เยอะขึ้นเพราะว่ากล้องหน้าเป็น ห้าล้านพิกเซลแล้วนะฮะ จอนะครับก็คงไม่ต้องบอกอะไรมากก็คือเป็น สอง เค นะครับผมชัดแจ๋วแน่นอน แต่ที่เด็ดนะครับคือว่าขอบจอมันบาง กว่าเดิมมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างกับเจ้าตัว Note ห้า และ Note สี่ นะครับผม นี่ครับ Note ห้า Note สี่ นะครับ เปรียบเทียบกันนะฮะ นี่ ดูก็รู้ครับว่า Note สี่ กับ Note ห้า เห็นไหมขอบจอความบางนะฮะ แตกต่างกันเห็นได้ชัด นะครับ ถ้ามาเทียบกันอย่างนี้ดูก็รู้ว่า Note ห้า เล็กกว่า Note สี่ ตั้ง รู้สึกได้เลยเห็นไหมฮะ ความยาวนะครับน่าจะพอๆกันนะฮะ นี่ความยาวเท่ากัน แต่ความกว้าง Note ห้า แคบลง แต่จอเท่าเดิมเพราะว่าขอบจอหายไปเยอะมากนะฮะ ถือว่าเจ๋งมาก เป็นไงบ้างครับ ประทับใจกับเจ้า Note ห้า มากขึ้นไหมฮะ ถึงแม้มันจะดูไม่ว้าวเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่า มันลอกแบบเดิมมาก็คือ เอส หก นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหานะครับ เพราะว่าทำให้เครื่องใหญ่จับยากก็ทำให้ขอบเล็กลงนะฮะ ทำให้ตัวเครื่อง curve ขึ้น ทำให้จับง่ายขึ้นนะฮะ แน่นมือ นะครับ แล้วก็ไม่หลุดง่ายเหมือนรุ่นอื่นๆนะฮะ ถึงแม้จะเป็นกระจกแต่ก็ไม่ลื่นเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่ากริปดีขึ้นนะฮะ กล้องก็นูนน้อยลงนะฮะ ถือว่าดีมากนะครับ เป็นสิ่งที่หลายๆคน ชอบนะฮะ เพราะว่ากล้องนูนเยอะเนี่ยเวลาพิมพ์มันจะกอกแกกอันนี้ก็ยังมีนิดนึงนะฮะ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นมากนะฮะ ลำโพงก็อยู่ข้างล่างนะครับผม เราปากกาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกมากนะครับ นี่ ฟีเจอร์ปากกาก็อย่างที่บอกครับ นี่ Air ไอตัว Air Command ก็อัปเกรดดีขึ้นนะฮะ และมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทาง Samsung ได้โชว์ไว้ในตัว Unpack นะครับผมก็คือ การ Capture หน้าจอแบบ ยาวนะฮะ ซึ่งจะต้องอ่าเป็นคอนเทนต์ที่มี หลายๆหน้า เช่นการเปิดเว็บนะฮะ แล้วคุณก็ Capture ยาวๆได้เลย เช่น ถ้าคนที่ชอบอ่านข่าวหรืออ่านพันทิปนะฮะ ก็จะเหมาะมากคุณสามารถ Capture ทั้งเนื้อหาจริงๆจังๆได้เลยนะฮะ ก็สะดวกมาก ก็อยากจะลองให้ดูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ เอาละครับ ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะฮะ ก็เปิดมาสักเว็บหนึ่งนะฮะ นะครับพอเปิดเว็บเข้ามานะฮะ ก็เห็นว่าเว็บมีความยาวนะฮะ อ่าเราลอง capture หน้าจอดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้ายาวๆอย่างนี้จะเก็บได้ขนาดไหนนะฮะ นี่ครับ นี่ฟีเจอร์ตรงนี้ครับ เลื่อนการจับภาพนะฮะ เรียบร้อย นะ เป็นไงครับ สะดวกไหมครับ นี่ capture หน้าจอ ง่ายมาก เห็นไหมฮะ ยาวเปื้อยเลย อย่างที่ต้องการนะฮะ นี่ สะดวกสุดๆ สะดวกฝุดๆ นี่ บันทึกในสมุดภาพ โป๊ะ หรือจะบันทึกในแกลเลอรี่ก็ได้นะครับ เราลองดูว่าถ้าเกิดอันนี้เป็นแค่หน้า mobile นะครับ ถ้าเกิดเป็นหน้าตัว full page จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่มุมมองแบบเดสก์ท็อปดูสิว่าคอนเทนต์จะมาเยอะขนาดไหนนะฮะ นี่เอาละเต็มตัว capture ให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นะ capture หน้าจอแล้วนะครับอ่าต่อมาก็เหมือนเดิม นี่เรื่องการจับจอนะฮะ จับภาพเพิ่ม จับเพิ่ม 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 ได้เรื่อยๆเลยครับเนี่ยดูดิ คือ capture ได้สะใจมาก อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย โป๊ะ เซฟเข้าแกลเลอรี่ เอาล่ะมาเปิดดูแกลเลอรี่สิครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ capture ได้ยาวสะใจไหมฮะ แล้วดูเลยครับ resolution มาเต็มนะฮะ นี่ มาครบยาวแบบ <laughs> สุดๆไปเลย ฟีเจอร์นี้นี่ชอบมากนะครับ ต้องบอกว่ารอคอยมานานแล้วนะครับ การ capture หน้าจอได้แบบ อย่างเงี้ยฮะ ยาวๆ ได้ข้อมูลเยอะๆนะครับผม ก็ครับเป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจมากของเจ้าตัว Samsung Galaxy Note ห้า นะครับผม ซึ่งมันไม่ได้ว้าวเหมือนสมัยก่อน แต่เป็นที่อะไรที่เยี่ยม เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ใช้ได้จริงและที่ทุกคนรอคอยนะครับผม ก็ขอจบการ unbox นะฮะ เจ้าตัว Samsung Galaxy Note ห้า แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรถามได้ในคอมเมนต์นะฮะ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกับเว็บ GADZBOX ดอท คอม เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชอบในการเจนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ